งงมากบุ๋มปนัดดา เจอเตือนมีน้องอเล็ก อย่าลืมน้องอันดา มองความเป็นแม่อย่างไร เรียกว่าหลังให้กำเนิดลูกชายน้องอเล็ก แม่บุ๋มปนัดดานั้นมักลงภาพน่าเอ็นดูของน้องอเล็ก ให้แฟนๆได้ชมความน่ารักอยู่ตลอดล่าสุดแม่บุ๋มโพสต์งงหลังจากเจอคนว่ารักลูกไม่เท่ากัน เจ้าตัวเลยขอโพสต์เรื่องนี้แบบชัดเจน พร้อมฟาดเบาๆกับคนที่มองความเป็นแม่แบบนี้ว่า งงในงง ทำไมมีคนมาเตือน มีน้องอเล็กอย่าลืมน้องอันดานะ นี่คืองงมาก เขามองความเป็นแม่ของบุ๋มอย่างไร คิดว่าจะไม่ใส่ใจเพราะเห่อคนใหม่ คิดว่าเราเป็นแม่ที่บริหารจัดการไม่เป็น คิดว่าเป็นแม่ที่คิดไม่ได้ หรือแค่สักแต่ว่าพูดเหมือนจะหวังดี แต่เขาไม่คิดว่าคนเราจะรู้สึกแย่ขนาดไหน ส่วนทางด้านแฟนๆนั้นต่างก็ให้กำลังใจจำนวนมาก เช่นทุกวันนี้คนเราก็แปลกชอบคิดแทนคนอื่นตลอดเลย ห่วงนู่นห่วงนี่แทนเขาไปหมด